นี่แหละนะที่เขาว่าเป็นยาชูกำลังกัน ตู้แม่ตู้เจ้า มันเป็นกรรมวิธีหนึ่งในการที่ต้องทำความสะอาดรังนกนะครับ เนื่องจากในรังนกเนี่ย ก็จะมีขนนกติดเนาะ มันมาทั้งความสกปรกอะไรต่างๆนานา นี่เป็นการทำความสะอาดขั้นตอนขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกๆนี่คือเขาทำไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เหลือเอาไว้ให้ตาเหล่เล่นนะครับ อย่างที่บอกเนาะนี่แหละ หาได้ที่เดียวรังนกของหมอแก้มหอม ไหนจะผสมเห็ดการบูน ไหนจะผสมทางเช่าสีทอง กินเข้าไปแล้ว โอ้โหเจ้า สุขภาพนี่อยู่แค่เอื้อม อย่าลืมนะครับ รังนกตาหมอแก้มหอม ดีที่สุดในโลก ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้บนโลกใบนี้แล้ว จริงไหมจ๊ะน้องคนสวย
ถูกต้องที่สุด
ตอนนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าทุกทุกขั้นตอนพิถีพิถันในการผลิต ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อสุขภาพของผู้บริโภคทุกคนไม่ว่าจะเป็นพ่อตู้แม่ตู้ที่อยู่มุมใดของโลกก็ตามแต่นะครับ วันนี้คุณอาวันชัยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญกูรูนะครับ ไม่ใช่กูรู กูรูในเรื่องของรังนกมาให้ความกระจ่างนะครับ ในเรื่องของการวัดค่าน้ำตาล ค่าความหวานในรังนก ซึ่งแน่นอนนะครับ น้ำตาลที่เราใช้นอกจากจะเป็นน้ำตาลที่ใช้ป้องกันมะเร็งแล้ว ควบคุมน้ำตาลแล้ว ปริมาณรสชาติของความหวาน ระดับของความหวานก็ยังควบคุมเอาไว้ด้วย ระดับเนี่ยนะครับ รับรองได้ว่า โอ้กินเข้าไปแล้ว น้ำตาลไม่พุ่งปรี๊ด ความหวานไม่เพิ่ม แต่มันจะมีหวานใจนะเจ้า เอ้ย ขอกล้องมาทางนี้หน่อยนี่หวานใจ นี่
อ่าอันนี้ประมาณสิบที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าที่ผมทำอยู่ประมาณสิบ
อันนี้คือ
ที่บอกว่าหวานไปนิดนึงเนี่ยนะ
อันนี้คือทั่วไป
ที่ที่ว่าชิมอะฮะที่วันนั้นที่ว่าส่งมาให้ชิมอะฮะคือสิบ
นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือวัดความหวานนะครับ ความหวานเนี่ยมีค่าเป็นบิตนะครับ รังนกทั่วไปจะมีค่าความหวานอยู่ที่ประมาณ สิบ ขึ้นไปถูกไหมครับคุณอาวันชัย
หาตามขวด
ตามขวดนะครับแต่ว่า
ขวดที่เขาขายอยู่อะจำหน่าย
ครับผมแต่ว่าของหมอแก้มหอมเนี่ยความหวานแต่จริงๆหมอหวานนะ หวานกว่าสิบ เออแต่รังนกของคุณหมอเนี่ยมีความหวานตั้งแต่ สี่ถึงห้า บิตเท่านั้นนะครับ